สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ สวัสดี FC ของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยค่ะตอนนี้ที่กำลังอยู่ในช่อง สาวดำพารวยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีค่ะ พอได้ตัวเลขมาแล้วก็จะรีบลงให้ FC ของตัวเองทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะได้มาจากที่ไหนนะคะ ส่วนเลขสูตรของเย็นจิตพรทีวีก็เพิ่งทำไป3สูตรเองนะคะเพราะว่า วันนี้แหละจะทำให้นะคะแล้วก็เดี๋ยว ลงตัวเลขจากแม่สมุทรปราการให้ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ส่งมาเมื่อเช้านี้ค่ะ มาดูแล้วนะคะว่าแม่ส่งมาให้วันนี้ก็ต้องรีบลงเลยนะคะ พูดถึงเลข2ก็ไม่มานานแล้วเนาะเลข2อะเนาะ เลข2ไม่มานานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะงวดนี้เนาะก็ หลายๆท่านที่ให้2เลข2เป็นเลขเด่นมานะคะ ใครจะให้เลขอะไรก็แล้วแต่นะคะเย็นจิตพอทีวีก็ลงให้หมดละค่ะไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ มาเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ FC รักทุกท่าน กำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจสู้กันต่อไปค่ะ ค่ะ เอาว่าเขาว่าอยู่พอซ้ำตาย หรือว่า <laughs> มื่นตาขึ้นก็อ๋อยังอยู่ <laughs> เนาะ แม่สมุทรปราการ <coughs> โอ้ยขอโทษจ้ะ เป็นจังไดเลยเนาะ แม่ ใจสมุทรตัวใดเนาะไปเนาะเนาะ จัดการตัวนี้พ่อพี่น้อง แม่สมุทรปราการเนาะ การตัวนี้หรือว่าย่อมันก็คือเอิ้นย่อผู้หญิงบ่ แม่สมุทรปราการ16เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567นะคะ แล้วก็มีเลขใครให้มาอีก เคยดูก็ให้มาแล้วก็ ลงให้ตามนั้นนะคะแม่สมุทรปราการก็ ให้มาในของงวดที่แล้วนะคะ อะไร ไหนนะ อันไหนล่ะอ๋อ เดี๋ยว จะจิตพอดีเขียนให้แฟนคลับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะ16 พฤษภานะคะ แม่บนเป็นบนเนาะอ่ะ สามตัวบนนะคะ3 930ค่ะสามตัวบน 519นะคะ207ค่ะ ของแม่บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะสามตัวบน สองตัวบนนะคะ นี่แค่นี้นะคะ นี่ของแม่สมุทรปราการนะคะ ทีนี้ก็มาเป็นสองตัวละสองตัวล่างเนาะ แม่ท่าน ทำให้แบบนี้ก็ให้ตามที่ท่าน ทำให้นะคะ สองตัวล่างนะคะ แนวทางได้มาจากแม่สมุทรปราการนะคะ ท่านได้ให้มาแล้วนะคะ3ตัวบนค่ะ930 519 207นะคะมี3หางนะคะ930 519 207 2ตัวบนนะคะ2ตัวบนก็30 19และ70ค่ะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะเอาทีนี้เลขล่าง เลขล่างค่ะ อ๋อท่านเดี๋ยวก่อนท่านอ๋อท่านวงกลมให้ด้วยนี่อ๋อนะคะ แม่วงกลมให้ด้วยนะคะแต่ก็แล้วแต่ท่านชอบนะ แม่วงกลมให้ค่ะ บนเน้นที่ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เน้น3ตัวก็เน้นให้หางหนึ่งแบบนี้นะคะ เน้นให้แบบนี้นะคะแล้วก็มา2ตัวค่ะ2ตัวนะคะ2ตัวล่าง2ตัวล่าง1991นะคะแล้วก็ นะคะ แล้วก็ มีแค่นี้นะคะ1 2 3ค่ะ ล่าง2ตัวล่างมี19 91 73 39แม่วงกลมให้ที่ แม่สมุทรปราการวงกลมให้ที่73นะคะ วงกลมให้ที่73ค่ะสำหรับเลขบนนะคะแม่ก็เน้นให้ที่519นะคะเลข3ตัวแม่เน้นให้519และ19แล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ล่าง2ตัวล่างแม่ให้1991และ73และ39แต่ท่านเน้นให้73นะคะ เนี่ยนะคะ แม่สมุทรปราการนะคะท่านให้39ขอโทษจาก930 15 1โอ้ยอหย่างล่ะ <laughs> นะคะแม่ให้มาที่930และ519เน้นที่519นะคะแล้วก็270น่ะแล้วก็เน้นที่19 2ตัวล่างนะคะให้มา1991นะคะแล้วก็7339เน้นที่73นะคะ โอเคจ้ะแม่พฤศจิกายนนะคะเอ้า มันบ่แม่นเด้เราเขียนอันผิดพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมนะแม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะคะในงวดนี้เป็นเลขของแม่สมุทรปราการค่ะแล้วก็ยังมีของ เด่นสวยมาก เด่นสวยมากจ้ะภาพนี้ต้องขยายไว้นะคะ อ้าวขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเลขแม่สมุทรปราการกับเป็นที่เรียบร้อยแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ FC รักทุกท่านอ่ะ แคปไปเลยค่ะ ว่าสิแคปจังไดล่ะแม่ใหญ่ว่าซั่นอ๋อแคปหน้าจอไว้นี่ล่ะ <laughs> ค่ะ